บุฟเฟ่แบบไม่อั้น219มีปูไข่ดองกุ้งดองด้วย เป็นร้านปิ้งย่างแถวฟิวเจอร์ที่แบบ hot มากๆแล้วมีให้เลือกทั้งเตาหมูกระทะ เตาย่างเนยหรือว่าหม้อจิ้มจุ่มก็มี นี่ แล้วราคาเนี้ยไม่ใช่ว่าลายอาหารน้อยๆนะจ๊ะ แถมรวมไอติมให้อีกแล้วนี่ยังได้กุ้งได้ปลาหมึกแมงกะพรุนปลาต่างๆ
ฮะ
อีกเหรอเนี่ยและในส่วนของสันคอหมู
และ
หรือว่าสามชั้นสไลด์ต้องรอเสิร์ฟนะจ๊ะมาตักเองแบบรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดตรงนี้เลยจ้า
ไม่
ส่วนใครเป็นสายเนื้อเขาก็มีให้เลือกอีกเยอะเลยป้าเดี๋ยวพาไปดูลายอาหารกันต่อ คือมาร้านนี้เนี่ยกินไม่เบื่อเลยนะเขายังมีของทอดอีกเพียบเลยก็ตักมาทุกอย่างเลยจ้าคุณพี่
สรุป
ใครมันจะไปทนไหวจริงๆ
เอา
ฉันว่าฉันคุ้มตั้งแต่3-4 จานแรกแล้วนะแล้วบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มนะมีให้เลือกหลายสไตล์เปรี้ยวเค็มหวานอะไรมีหมด
นี่
แล้วเดือนสิงหาเนี่ยทางร้านเขาใจดี มีทั้งปูไข่ดองกับกุ้งดองแบบนี้ให้กินกันแบบจุกๆเราไม่ต้องเถียงกับเพื่อนนะคะ
มี เลย
ใครชอบกินแบบจุ่มแบบย่างแบบจิ้มอะไรก็เลือกเอาเลย ตัดคลิปไปน้ำลายไหลไปแล้วเนี่ย วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านสุดฮอตย่างเนยสาขาหลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
เป็น
ร้านในตำนานที่หลาย ๆ คนชื่นชอบ
เอา
ดูแล้วก็ไปดิ กินดิ